ที่นี้นะคะท่านพลตรีไมตรีชูปีชาผู้บัญชาการกองกําลังนเรศวรก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนบริเวณตาําบลมหาวันอาําเภอแม่สอดที่จังหวัดตา โดยเฉพาะบริเวณท่าข้ามลุงนันและจุดชายแดนบ้านแม่โกนเกนนะคะซึ่งบริเวณนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามพื้นที่สู้รบในฝั่งเมียนมาค่ะระหว่างกองกําลังกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมาและทหารฝ่ายรัฐบาลนะคะล่าสุดก็มีการยิงปะทะกันอย่างต่อเนื่องอยู่ด้วยนะคะทั้งนี้พบว่าพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ามเมยของประเทศเมียนมานอกจากที่จะมีชาวเมียนมาแล้ว มีผู้ที่อพยพนะคะจากบ้านมาตั้งเพิงพักชั่วคราวหลายร้อยหลังด้วยนะคะล่าสุดมีกลุ่มชาวต่างชาติอีกนะคะกว่า500คนค่ะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของแก๊งแสแกมเมอร์ด้วยนะคะก็ออกมาตั้งเพิงพักชั่วคราวริมน้ำเมยเช่นกันเพราะว่า กลุ่มนี้เขากังวลเรื่องของความปลอดภัยจากการสู้รบนะคะทั้งนี้ผู้บัญชาการกองกําลังในส่วนก็ย้าหน่วยเฉพาะกิจราชมนูในการจัดกําลังเจ้าหน้าที่คุมเข้มลาดตะเวนและตรึงพื้นที่บริเวณนี้ตลอด24ชั่วโมงเพื่อป้องกันนธิปไตยและรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนค่ะ เนื่องจากเกรงว่าจะมีการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายของกลุ่มชาวต่างชาติในขณะที่มีการสู้รบกันที่ฝั่งเมียนมาค่ะซึ่งตอนนี้ก็ส่งผลกระทบนะคะทั้งโรงเรียนบ้านแม่โกนเกณฑ์ก็มีการปิดการเรียนการสอนไปก่อนนะคะในช่วงที่มีการสู้รบนี้ค่ะออแล้ววันนี้ก็โรงเรียน,นประกาศให้เด็กเรียนผ่านออนไลน์แทนไปจนถึงวันนี้ครวันศุกร์ที่28พฤศจิกายนเพื่อความปลอดภัยก่อนนะครับท่านผู้ชม